ทะเลสาบทั้ง 5 The Great Lakes ทะเลสาบอีรี เป็นทะเลสาบที่มีพื้นผิวน้ำขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ในหมู่ทะเลสาบของภูมิภาคเกรตเลกส์ และใหญ่เป็นอันดับที่ 10 ของโลก แต่อย่างไรก็ตาม ทะเลสาบอีรีก็เป็นทะเลสาบที่ตื้นที่สุดและมีปริมาณน้ำน้อยที่สุดในหมู่ทะเลสาบทั้ง 5 ทะเลสาบอีรีมีขนาดพื้นที่ 25,700 ตารางกิโลเมตร ปริมาณน้ำ 480 ลูกบาศก์กิโลเมตร ความสูงพื้นดิน 174 เมตร ความลึกเฉลี่ย 19 เมตร ความลึกสูงสุด 64 เมตร ทะเลสาบฮูรอน เป็นทะเลสาบหนึ่งในหมู่ทะเลสาบทั้ง 5 ในทวีปอเมริกาเหนือ เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างรัฐมิชิแกนของสหรัฐอเมริกากับรัฐออนแทรีโอของแคนาดา ทะเลสาบฮูรอนมีขนาดพื้นที่ 59,600 ตารางกิโลเมตร มีปริมาณน้ำ 3,540 ลูกบาศก์กิโลเมตร ความสูงพื้นดิน 176 เมตร ความลึกเฉลี่ย 59 เมตร ความลึกสูงสุด 230 เมตร ทะเลสาบมิชิแกน เป็นทะเลสาบหนึ่งในหมู่ทะเลสาบทั้ง 5 ในทวีปอเมริกาเหนือ เป็นทะเลสาบเดียวที่อยู่ในเขตแดนของสหรัฐ รัฐสำคัญโดยรอบได้แก่ รัฐวิสคอนซิน รัฐอิลลินอยส์ รัฐอินดีแอนา และรัฐมิชิแกน มีขนาดใกล้เคียงกับประเทศโครเอเชีย ทะเลสาบมิชิแกนมีขนาดพื้นที่ 58,000 ตารางกิโลเมตร มีปริมาณน้ำ 4,900 ลูกบาศก์กิโลเมตร ความสูงพื้นดิน 176 เมตร ความลึกเฉลี่ย 85 เมตร และความลึกสูงสุด 281 เมตร ทะเลสาบออนแทรีโอ เป็นทะเลสาบหนึ่งในห้าทะเลสาบในภูมิภาคเกรตเลกส์ ด้านทิศเหนือติดกับรัฐออนแทรีโอ ประเทศแคนาดา ส่วนด้านทิศใต้ติดกับคาบสมุทรไนแอการาและรัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นทะเลสาบที่เล็กที่สุดและเป็นทะเลสาบเดียวที่ไม่มีพรมแดนติดกับรัฐมิชิแกนของสหรัฐอเมริกา ทะเลสาบออนแทรีโอมีขนาดพื้นที่ 19,500 ตารางกิโลเมตร มีปริมาณน้ำ 1,640 ลูกบาศก์กิโลเมตร ความสูงพื้นดิน 75 เมตร ความลึกเฉลี่ย 86 เมตร ความลึกสูงสุด 246 เมตร ทะเลสาบซูพีเรีย เป็นทะเลสาบในทวีปอเมริกาเหนือ ถือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามขนาดพื้นที่ และมีปริมาณมากเป็นอันดับ 3 โดยบรรจุน้ำจืดบนโลกถึง 10% ทะเลสาบนี้ตั้งอยู่ทางเหนือและทางตะวันตกสุดของกลุ่มทะเลสาบเกรตเลกส์ เป็นชายแดนแคนาดาและสหรัฐโดยทางเหนือและตะวันออกติดกับรัฐออนแทรีโอของแคนาดา ส่วนตะวันตกเฉียงเหนือติดกับรัฐมินนิโซตา ส่วนทางใต้ติดกับรัฐวิสคอนซินกับรัฐมิชิแกน น้ำเหล่านี้ไหลไปยังทะเลสาบฮูรอนผ่านแม่น้ำเซนต์แมรี่ แล้วไปยังเกรตเลกส์ตอนล่าง ถึงแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ และลงไปสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ทะเลสาบซูพีเรียมีขนาดพื้นที่ 82,400 ตารางกิโลเมตร ปริมาณน้ำ 12,000 ลูกบาศก์กิโลเมตร ความสูงพื้นดิน 186 เมตร ความลึกเฉลี่ย 147 เมตร ความลึกสูงสุด 406 เมตร